เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ แล้วก็สวัสดีครับไปยังแฟนเพจนะ Facebook ดูนายรู้จักยาวครับ BRTP บายคิงผักกางมุ้งครับ คลิปนี้ก็พามารับชมครับแม็คโครเล็กพี่น้อง บ่าวเล็กกับบ่าวเล็ก SUMITUMO ครับไปที่130 กิโล นี่ครับวันนี้ก็ มาล้มไม้ยางครับช่วงเช้านะครับเพราะว่าเปิดเพลงกันตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานนี้เรามาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ตายพี่น้อง แปลงนี้ก็ล้มประมาณ เนื้อที่นี้ก็ประมาณ 6-7 ไร่พี่น้อง นี่ครับ ก็ ล้มกีบกันเดียวครับ ล้มกีบกันเดียวพี่น้องกับSUMITUMOครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายเดือนนะครับกันนี้ หลายวันมากพี่น้องกับแม็คโครเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็แยกชุดมาครับพี่น้อง ตั้งลมตั้งกี้แบบกันเดียวเหมารวม เดี๋ยวล้มไม้ติดนะครับก็จะไปกี้ไม้ต่อพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ปกติเราจะเห็น เดินหน้าล้มอย่างเดียวนะครับคันนี้ ใส่พุ่งกีครับ ติดกับบัวร่วมนะครับ ก็ใช้เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ 4JJ นะครับ 4JJ 1X พี่น้อง SUMITUMO นะครับ ปั๊มก็กาวาซากิกับ K7V ช่วงล่างล้อลูกนะครับแกเรียหนึ่ง ไปเต็ก70 เซนครับ บุงกีก็ 0.6 นะครับ 0.6 บาทเม็ดนะครับบุงกีใหญ่นะครับน้ำหนักก็13 ตันพี่น้อง จะจำหน่ายโดยบริษัทนะวีวี กับค่าตัวนะครับ 2,950,000 บาทนะครับ สำหรับ SUMITUMO นะครับ อ๋อตัวนี้มีอีกอย่างหนึงครับตัวดูดน้ำมันนะครับ ตัวดูดน้ำมันแมวอโต้พี่น้อง ไม่รู้ว่า น่าจะติดมากับรถนะครับ ตัวดูดน้ำมันแมวอโต้เพราะว่ากำนันของกำนันโปเกมอนนี่ จะมีที่ดูดนะครับ อยู่ด้านกองเครื่องมือครับ นี่ครับต้องล้มครับ ล้มเสร็จก็ไปคีบไม้กันต่อ ไปช่วงเช้าเลยครับวันนี้ก็9 โมงเช้านะครับ เนี่ยปลักวัวแต๋วพี่น้อง รถขุดนี่ถ้าใส่หัวร่วมนะครับติดกับปุกจีที่มันสามารถ ทำงานได้เร็วกว่านะครับ ทำงานได้เร็วกว่าเพราะว่าบางครั้งนี่ ต้นไม้นี่ไม้ยางนี่พี่น้องมัน ปลาลำบากครับ แต่ใช้เฉพาะปุ้งกีอย่างเดียวนะครับ อ๋อลากมาจัดก่อนพี่น้องลากมาจัดครับ แต่เมื่อวานฝนตกลงมาเยอะนะครับ เมื่อวานฝนตก แบบจุ่มจำเลยพี่น้อง ช่วงบ่ายนะครับ วันนี้ก็น่าจะร้อนจัดนะครับ ลม สติกเกอร์เรายังอยู่พี่น้องกันนี่ ไป ของแมคโครเล็กนะครับ แมคโครเล็กกับแมคโครเล็ก บาเล็กบาเล็กบาเล็กนี่จะคู่กับบายูครับ ถ้าล้มด้วยกันนี่ดูเดือดมากครับคู่นี้ นี่ครับ อีกเดี๋ยวก็น่าจะคีบไม้ต่อพี่น้อง น่าจะคีบปลายไม้ครับเพราะว่าต้องเคลียร์ปลายไม้ออกนะ แต่ว่าตอนนี้มือเลื่อยกำลังซอยอยู่พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็บาเล็กก็ ล้มไม้บางๆครับ เตรียม สับต่อไปรอไว้แล้วพี่น้อง เตรียมไม้บ้องนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการ ก็ความมันด้านรถหรือว่าลากรถนี่กำลังเริ่มขึ้นนะครับความดุเดือด ก็น่าจะไปกิบไม้ก่อนพี่น้อง แม่ครับก็โอเคครับ นี่ครับ น่าจะตำตางก็มาคีบไม้แล้วครับ เกาตางนะครับ มันลื่นนะครับต้องเกาตางไหมน้อง